กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว FoodTravel.tv ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยเชฟปูฮะวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูที่มีชื่อว่าไก่อบพริกไทยดำฮะ ง่ายมากไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับ วัตถุดิบแรกและเป็นวัตถุดิบหลักนั่นคือไก่ครับไก่ ธรรมดาเลย ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะฮะตัวนี้ซอสพริกไทยดำซอสพริกไทยดำคุณผู้ชมสามารถจะย้อนกลับไปดูในคลิปที่มีชื่อว่าซอสพริกไทยดำได้นะครับ มีแค่นี้แหละง่ายจริงๆสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับเริ่มต้นการทำไก่อบพริกไทยดำอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ กะละมังฮะ เอาไก่ เปล่าๆเลยใส่ลงไปในกะละมัง นี่ซอสพริกไทยดำสูตรพิเศษ อร่อยมากขอบอกใส่ลงไปในไก่ อุปกรณ์คือมือฮะ คุณผู้ชมเคยอาบน้ำ ให้เด็กหรือว่าอาบน้ำอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ ทำอย่างนั้นเลยฮะถู แล้วก็คลุกให้ทั่ว ทั้งตัวไก่ ระหว่างที่เราคลุกแล้วเราถูไปฮะเราก็นวดมันไปด้วย ให้ซอสเนี่ยซึมผ่านชั้นผิวหนังของไก่เข้าไป เปิด ตูดไก่ออกมาฮะแล้วก็เอาซอสพริกไทยดำเข้าไปถูข้างใน นะครับ จะได้เกิดความเข้มข้นทั้งภายในและภายนอก นี่ครับคอ รูคอไก่ ใส่ซอสพริกไทยดำเข้าไป เทคนิคและความอร่อยของเมนูนี้ก็คือการบรรจงถูฮะถ้าคุณผู้ชมบรรจงและเน้นถูเข้าไปนะฮะมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะออกมาอร่อยมาก อ่ะ ผมถู แล้วก็ นวดไก่แบบนี้ จะพักเอาไว้นะครับประมาณ2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปอบกันเลยฮะ หลังจากที่ผ่านไป2ชั่วโมงครับ ไก่ผมได้ที่แล้ว เอาไปอบเลยดีกว่า ผมตั้งไฟไว้ที่200องศานะฮะแล้วก็ เดี๋ยวตอนที่ผมใส่ไก่เข้าไปเนี่ยผมจะปรับไฟลงเหลือ150ไม่มีภาชนะใช้ตะแกรงอย่างนี้เลยฮะถือซะว่าเราทำมันที่บ้านไม่มีใครรู้เรารู้แค่2คน นะฮะเปิดฟับ เอาไก่ยัดเข้าไปฮะ ปิดฝาปรับไฟไว้ที่ 150 ครับสัก 15 นาทีแล้วเดี๋ยวผมกลับด้าน สักครู่ครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อกี้ผมเอาไก่เข้าไปอบนะฮะผมบอกเวลาคุณผู้ชมไปว่า 15 นาทีแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ผมเลยเพิ่มเวลาขึ้นไปครับเป็น 20 นาทีแล้วพอถึง 20 นาทีแล้วผมก็กลับด้านอีกด้านนะฮะแล้วก็อบต่ออีก 20 นาทีระหว่างนั้นผมได้นำน้ำมันจากไก่นะครับที่ออกมาจากตัวไก่เองเนี่ยชโลมไปรอบๆตัวไก่เพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาทีนี้มาดูกันวิธีการเช็คครับคุณผู้ชมว่าไก่เนี่ยมันสุกแล้วหรือยังฮะผมเอาเข็มฮะแทงเข้าไป ที่น่องของมัน ทิ้งไว้1 2 3 4 5ดึงออกมาฮะเช็คแตะดู ถ้าเกิดรู้สึกว่าเข็มเนี่ยร้อนนะฮะก็แสดงว่าไก่ด้านในเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม สำหรับเมนูไก่อบพริกไทยดำวันนี้เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆนะฮะแต่รับรองคุณผู้ชมได้ว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยแบบเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ